ใจนะฉันกลัวเพื่อนฉันอยู่อเมริกานะโอ้ตายแล้วใครวะเนี่ย
ทำไมฮะพี่กลัวอะไรเพื่อนอยู่อเมริกาพี่กลัวอะไร
ก็เขาบอกเอ๊ะเธอไปทำอะไรมาเนี่ย
อ๋อกลัวแบบว่าเธอไปทำอะไรมา
<laughs> เขาบอกเออ
จะผมว่าจะอิจฉาน่ะสิ
ใช่ฉา
อืม
อืม
ครับ
ฉันได้ยินพวกเธอสองคนพูดอยู่ตลอดเลย
อืม
อ๋อได้ยินตลอด
ในรีวิว ได้ยินได้ดู
มีหลายคนมีหลายคนครับ
หลายคนบอกว่าเอ๊ะอยากเห็นตัวเป็นๆอย่างนี้
อ๋อ
อ๋อโอ้ก็ดูรีวิวมากี่ปีนะฮะ
30 ปีค่ะ
30 ปีโอ้โหนานมาก
นาน
อืมครับแล้วโทษนะฮะนี่คือรูปก่อนทำโอ้ก่อนทำนี่อายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ลูกกดทำ ก็63ค่ะ
และหลังทำนี่อายุเท่าไหร่ครับ
หลังทำก็
หลัง
ให้39
นี่
อ่านี่บอกให้39เดี๋ยวต้องให้คุณผู้ชมดูว่า39จริงหรือเปล่านะครับนี่ก็คือรูปก่อนทำนะครับ
นะ
อืม
เป็นช่วงอายุ63ปีมีปัญหาอะไรบ้างฮะเดี๋ยวพี่
30 อ่า
เล่าให้ฟังหน่อยในรูปชี้ได้เลยครับ
โอ้ปัญหาตรงนี้ไม่ชอบแล้วก็เหนียงไม่ชอบตรงนี้ใต้ตาอะไรก็ไม่ชอบไม่ชอบทั้งนั้นเลยไอ้เรื่องนี้ไม่ชอบ
ผมว่าหมดหน้าแล้วนะ
เออไม่หมดหน้าไม่ชอบ
อ่า
แต่ก็แม้เราก็อยู่กับเขามาตั้ง
อ่า
63 ปีเนาะ
63ปี
ใช่เราอยู่กับเขา
แต่เพื่อนๆก็บอกว่าจริงๆก็คือสวยแล้ว
ใช่
แต่เรามองแบบตัวเองว่าแบบมันสวยได้มากกว่านี้
เรา ใช่เราต้องสวยกว่านี้เอง
อ๋อ
คือ30ปีที่แล้วเนี่ยพี่บอกว่าขอ daddy เรียกแฟนว่า daddy daddy ขอมาทำหน้า
Daddy ค่ะ
ขอมา30กว่าปี30ปี
ก็ขอมาเรื่อยๆเอออยากทำเขาก็บอกว่าอย่าไปทำเลยสวยแล้วที่ที่เธอเห็นอยู่นั่นน่ะ fake เขาบอก
fake
อ๋อ
บอกว่าโอ้โหที่ดูธีรพรนี่ fake แน่นอน
fake เขาบอกว่ามันแบบเขาอยากโชว์อยากขายของไม่ใช่แต่ที่นี่ที่เดียวที่อื่นก็บอ
อ่า
อ๋อ
กว่าเขาบอกว่า fake
แบบว่าแผลแบบเล็กนิดเดียวไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
อืม อือฮึ
แล้วจะตึงขนาดนี้เฟกแน่นอน
fake แน่นอนเขา
แต่พอทำเสร็จไปปุ๊บแฟนเห็นว่าไงบ้างครับ
ก็กลับไปบ้านไปที่พักก่อน ก็ส่งรูปไปให้เขาดูเขาก็ตะลึงว่าโอ้
ครับ
wow very good บอกว่า
เออ
<laughs> ตกใจเลยจากตอนแรกแบบว่าไม่ให้ท
ไม่ให้ทำก็บอกว่าเขากลัวไอ้เมียเขาจะเสียสมมากกว่าเดิมอีก
ำอ๋อื
<laughs> อ ม
เฟก
ก็เป็นห่วงแฟนเนาะ
แฟนใช่
อืม
อืม
ก็เป็นห่วงแต่สุดท้ายแล้วเขาก็บอกว่า อ้าวก็สวยสวยสวยมากเลย amazing เขาบอกว่า
อืม
very very good
อ่า
อ๋
เออ
แต่
อ
เขาบอกว่า doctor is good do good job เขาบอกอย่างเงี้ย
อืม ครับเพราะว่านี่พี่เพิ่งทำไปแค่ กี่วันนะ3
3วัน
วันเอง
สามวันค่ะ
ครับทำ
ไม่มีแผลแผลก็โอเคสวย
แผลแห้ง
อ๋อโอ้แผล
เออชอบ
ดี
สวยนะครับ
ชอบ
นะครับ
เนี่ย
เออสวย
โอเคเลยอ่ะ
อืมก็
แต่ก็ยังไม่พอเดี๋ยวจะไปเอาฟิลเลอร์อีกค่ะ
ฟิลเลอร์
อ่าสวยไม่หยุดแล้วเติมอีกเรื่อย
อยู่ หยุดไม่ได้ต้องไป
ๆหยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้
ความสวยหยุดไม่ได้
ใช่
ไม่ต้องหยุด
ติด เขาเรียกว่าอะไรติดลมแล้ว
ติดลม
ติดลมบน
ไม่ใช่น้องน้องเขาก็ใจดีด้วยน้อง
ครับ
น้องคนที่สระผมให้เขาบอกเป็นคนแถวบ้านเดียวกันเขาบอกว่า
ครับ อ๋อครับ
เออเขาบอก อ่าพี่ถ้าพี่เติมนู่นเติมนี่เราก็บ้ายออีกเนาะ
อ่า
อ๋อ
บ้ายอก็บอกทำนู่นทำนี่พี่จะสวยสวยขึ้นมาอีกเออแล้วก็
อืม โอ้
เออ เอ๊ะเรามาสะกิดตัวเองว่าเราบ้ายอหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> แต่มันสวยขึ้น
มันสวยขึ้น
มันสวยขึ้
เอ
<laughs>
น
อ
แต่สวยสวยแท้ไม่สวยแท้เราไม่รู้นะแต่
เออ
ต้องให้คนชม
อ๋อ
ต้องให้คุณผู้ชมนะครับ
อ่ะ
ติชมว่า
ฝากฝากฝาก
ปาก ว่าสวย
ฝากคุณผู้ชมหน่อยว่าใครที่ดูอยู่นะครับก็ให้ดูพี่เขานะครับว่าเนี่ยตอนเนี้ยอายุ63นะครับแล้วก็หลังทำไปเหลือเท่าไหร่นะครับแล้ว
ฮะ
3 วันเอง
เพิ่งทำไปแค่ 3วันสวยไหมอะไรยังไงก็พิมพ์กันมาได้รับชมที่ไหนก็พิมพ์กันมาได้
3 วัน อ่าฮะ
อืม
ใช่
ต้องบอกว่าของพี่เนี่ยพี่ชื่อเล่นชื่อพี่อะไรนะครับ
ชื่อหมูค่ะ
พี่หมูต้องบอกว่าพี่หมูนี่เมื่อก่อนอยู่อเมริกา
ค่ะ อยู่อเมริกาค่ะ
แล้วก็เพิ่งย้ายกลับมาอยู่ไทยเกษียณมาอยู่ไทย
ได้
ได้
5 เดือนแล้วค่ะ
อ๋อเพิ่งเกษียณ
ใช่
5 เดือนเอง
5 เดือน
ก็เลย30 ปีแล้วไปขอ daddy มาทำ ขอยังไงให้เขาใจอ่อนเนี่ย30
เขา
ปี
เขาบอกอยากสวย
อ๋อ
daddy ฉันอยากสวยฉันอยากนั่นเขาบอกโอ้ย you สวยแล้วไม่ต้องไปทำ เพราะว่า อเมริกาเขาไม่สนว่าแต่เราก็อยากสวยเห็นคนนั้นคนนี้รีวิวอู้อยากสวย
อืม
มีคนหนึ่งเขามาทำนะเขารีวิวเขาผมมานะเราชอบมากเราแคปรูปเขาไว้เลยเรา
ครับ
อื
อ๋อคือพี่ดู
ชอบ
ม
ตลอดเลยใครสวยใครยังไงแบบ
อ้อ เอาตลอดเลยมีแล้วก็กดไลค์ให้เขาด้วยว่า
เอ อ
โอ้โห
สวยมาก
อ่าแต่
กดไลค์ด้วย
กดไลค์
ตอนเนี้ยจะมีคนอื่นเนี่ยมากดไลค์ให้พี่และชมให้พี่
เอาเท่าไหร่1 ล้าน
เออ
1 ล้าน
อ่ามีคนถาม
มี
อ๋อมีคนถามว่าทำทั้งสองช่วงครับทั้งสองช่วงเลยพี่เพิ่งทำมา3
<laughs> อ๋อ
วัน
อ่า
เป็นไงบ้างครับพี่ดูรีวิวมานานขนาดนี้เนี่ย น่ากลัวอย่างที่คิดไหมฮะ
ตอนแรกก็กลัวกลัวจะในความรู้สึกของเรานะกลัวกลัวจะไม่ฟื้นเพราะว่า
อ๋อ
หลายๆหลายๆคนที่เขาไปทำที่อื่นนะก็แบบบางทีก็ หายไปเลยเราไม่ฟื้นเรา
อ๋อ
เนาะ
ก็กลัวกังวล
อ๋อก็แบบดูตามข่าวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมค่รับในการ
ใช สุดท้ายแล้วเราก็บอกตัดสินใจว่า อ่ะยังไงก็เราต้องทำ
ครับอ๋อแต่ว่าการดึงหน้าที่ธีรพรเนี่ยครับเป็นมีแพทย์วิสัญญี
อือฮึ
คอยดูแลตลอดทุกเคสนะครับในการดึงหน้า
อือฮึใช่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 
แล้วก็การให้
อือฮึ
ยาที่ทำให้หลับเนี่ยให้ทางเส้นเลือด
อือฮึ
นะครับก็คือไม่
หลับสบายเลย
หลับ
หลับสบาย
หลับสบายคือไม่ได้แบบว่าดมยาแบบครอบจมูกอะไรอย่างนี้
หลับสบาย อือฮึ
อ่า เพราะว่าอย่างถ้าเป็นแบบวิธีโบราณเนี่ยเขาจะเอาท่อใส่ไปในปากแล้วก็พะงาบพะงาบแถมไม่พอนอนพักฟื้นอีก
ใช่ใช่ใช่ โอ้ยพงาพงาพูดเหมือนกับว่าคนจะตายนะ
อ่า <laughs> อย่างนั้นนี่แบบว่าตื่นมาก็แบบมึนอะไรอย่างนี้แต่ของพี่ตื่นมาสบายเลยใช่ไหม
สบายสบายตื่นขึ้นมาอุ้ยไม่งงไม่อะไรเลย
อ๋อ อ๋อ
ยังถามเขาด้วยว่าขอกระจกดูหน่อย
อ่าเพราะ
ตื่นมาปุ๊บขอกระจกก่อนเลย
อยากดูอยากดู
อ่ะพี่อาจจะมีงงนะพี่บอกไม่มีงงเลยแต่พี่อาจจะงงเอ้ยทำไมตื่นมาฉันสวยจัง
เอองงตรงนี้หรือเปล่ามีงงตรงนี้
ก็ยัง ไม่งงก็เพียงแต่ว่าโอ้ยเราอยากดูกระจกเราอยากเห็นถามเขาว่าขอดูกระจกได้ไหมเขาบอก เอามาให้เลยนี่ไงพี่
เออ
แบบ
พอดูปุ๊บเป็นไง
เป็นไงฮะแบบแรก
ก็เห็นหน้าตัวเองนิดเดียวก็ยังเห็นเท่าเขาเพราะว่าเขา
อ๋อเพราะมัน
อ๋อมีถ่าย
ห่อ
ติดเทปไปอยู่ใช่ไหมฮะ
ติดแถบเราเห็นอุ้ยทำไมหน้าเราเหลือนิดนึง
เออ
<laughs>
อ๋อดีใจเลยได้เหลือนิดนึง
ใช่หน้าเหลือเมื่อก่อนหน้าใหญ่หน้าบานยังก็ไอ้บ้านถ้าบ้านพี่เขาเรียกว่ากระด้ง
และ อ๋อ
กระด้งกระด้ง
ใช่ไหม
กระด้งนะฮะ
กระด้งบ้านเป็นกระด้ง
กระด้ง
ขอดูกระด้งสมัยเมื่อก่อนหน่อยได้ไหมฮะ
โอ้ตายแล้ว
ขออนุญาตฮะโอ้โหนี่คือกระด้งสมัยเมื่อก่อน
<laughs>
เมื่อก่อน
อ่า
เฮ้ย
เมื่อ3 วันที่แล้วเองนะกระด้งอันนี้
อือหือ
เพิ่งไม่นานมานี้
อ่า ตอนนี้ไม่กระด้งแล้ว
ไม่นะ
โอ้โหบอกเมื่อกี้บอกหน้า V shape ขึ้นด้วย
แต่หน้าสวยใช่ไหม
นั่นแน่
อ่า
นะฮะหน้าสวยขึ้นนะครับ
อืมไม่
นี่มีคนชมเนี่ยดูดีขึ้นมากเลยค่ะนี่คุณออมคุณออมมาทำได้เลยนะครับนี่สนใจ
อืม เหรอคะ ออมไหนออมที่นี่เหรอ
ออม ออมไม่รู้ออมไหน เป็นคุณออม
เขา
มีเผื่อมีเพื่อนที่
อยู่
อ๋อ
เห็นไปเห็นมา
อเมริกา
อ่า
อ๋อแต่มีเพื่อนที่อเมริกาอยากทำด้วย
มีหลายคนแต่เขาไม่บ้าเหมือนพี่อ่ะ
<laughs>
พี่น่ะบ้าความสวยอยาก
อ๋
อ๋อ
สวยแต่เพื่อนที่อเมริกาเขาพี่ส่งไปให้ดูว่าฉันจะทำที่นั่นที่นี่เนี่ย
อ
อ๋อ
เขาก็ไม่รู้จักว่า
อ๋อเขาก็ไม่ค่อย
สิริพรที่ไหนเขาไม่รู้
อ๋อเขาก็ไม่ค่อยสนใจแต่
ครับ
ผมเชื่อว่าถ้าตอนนี้เขาดูพี่อยู่เนี่ยเขาสนใจขึ้นมาทันทีเลย
ใช่บางทีอาจจะคนที่สกลนครนะคะอาจจะเห็นบอกว่าเออคนนี้เขาไปทำ
ครับ อืม
คนนี้ไปทำ
อ่า
เออที่สิริพรเหมือนกันกับเราเขา
ครับ
อื
อาจจะทำ
ม
อ๋อคือยิ่งแบบว่าเราเห็นคนใกล้ตัวที่ทำเนี่ยมันจะทำให้แบบรู้สึกแบบว้าวเนาะใช่ไหมแบบเอ้ยพอรู้จักพอแบบเอ้ยหน้าเขาเปลี่ยนอะไรอย่างนี้
อือฮึ อือฮึ
อืมเพื่อนๆต้องอิจฉาแน่ๆตอนนี้
ใช่
อ่า
<laughs> อิจฉากระด้งอ่ะ
อิจฉากระด้ง <laughs> อิจฉาไม่มีกระด้งแล้ว
อิจฉากระด้ง โอ้โห
<laughs> โอเค
อืมอ่า
ค่ะ
ก็คือ
เดี๋ยว
แล้วก็
ก็คือทำเสร็จแล้วก็ใช้ชีวิตได้ปกติเลยเขาห้ามอะไรพี่ไหม
ใช่ ก็ไม่เห็นห้ามอะไร
อืมใช้ชีวิตปกติเลย
ปกติเลยก็ ออกจากนี่ไปแล้วก็ กลับไปกับหลานสาวไปทานอาหารที่ ไอคอน
อ่า
อ๋อกินที่ไอคอน
ก็ไปเดินไปทานอาหารแล้วก็กลับบ้าน
อืมกลับบ้าน
กลับโรงแรมค่ะ
ครับก็ดูรีวิวรู้หมดแล้วว่า
อะไรอยู่ตรงไหน
ตรงข้ามคลินิกอะไรอยู่ตรงไหน
เออเห็น
ใช่ค่ะ
ดูยันจบ
พี่พูดแบบว่าโห เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจุดเด่นของที่ธีรพรเนี่ยพี่แบบจำได้หมดเลย keyword อะไร
จำได้หมดเลย
อืม
จำได้หมดว่า
อะไรนะไม่ต้องพักฟื้นอะไรนะพี่
ไม่ต้องไปเพื่อนไม่ต้องไป
แล้ว กินได้หมด
ประคบประงมกินได้หมดทุกที่เดินไปเดินไปช้อปปิ้งชิลๆสบายๆ
เออ
อืมสบายสบาย
เลยขึ้น
นี่คือคนดูจริงๆนะครับเป็น
ดูจริง30 ปีแล้วค่ะไม่ได้หลอก
โอ้โห ของจริง
สุดยอด
30 ปี30 ปีไม่ได้หลอกเลยเพราะ
จริงๆ โอ้
เออ
ว่าทำไมไอ้ก็อยากจะทำเพราะว่า
ครับ
ก็กลับมาเมืองไทยทุกปีค่ะ
อืม อืม
กลับมาเยี่ยมญาติแล้วก็ไม่มีโอกาสเพราะว่าอยู่ได้แค่3
ครับ
อาทิตย์เองก็ต้องรีบกลับ
อ๋อก็เลยไม่มีโอกาสทำนี่คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแฟนคลับของคุณหมอ
ใช่
แล้วก็เป็นแฟนคลับของธีรพรตั้งแต่แบบสมัยนู้นเลยตั้งแต่ยังไม่มีแบบโซเชียล
สมัย ไม่มีเลย
โอ
โอ้โห
้
แล้วเห็นบอกอยากเจออาจารย์ชลธิศ
นาน แต่ก็ไม่คง
ยังไม่ได้เจอยังไม่ได้เจอ
ไม่เจอเลย
เดี๋ยวได้เจอ
นะ
เอ
อ่า
อ
เพราะว่าอยากเจอแบบโอ้แฮ
โอ้เราตามมาตั้ง30 ปีเนาะ
เพราะว่า เห็นที่ไรเห็นอาจารย์หมอยืนคุยกับใครเราก็ยิ้มอยู่
ครับ อ๋อที่ตอนเราดูใช่ไหม
ว่า ใช่เราบอกว่าเอ๊ะเราจะมีโอกาสได้เห็นไหมเนี่ย
อ๋อ โอ
เราชื่นชอบเขามาก
้
อ่านี่แหละ
เลยชื่นชอบ
ออกในไลน์แล้วอาจารย์ก็ต้อง
ชื่น
มาเจอมั่งแล้วแหละนะฮะวันใดวันหนึ่งแล้วแหละ ที่มาทำแผลดึกๆเดี๋ยวก็เจอ
เราคงไม่ดึกเพราะวันที่18กลับแล้วค่ะ
นะ อ๋อ 18นี้กลับแล้ว
อ๋อ
ใช่ใช่กลับแล้ว
กลับที่
สกลนครค่ะ
อ๋อกลับที่สกลนคร
เพราะว่าบ้านอยู่ที่สกลแล้ว
ครับโอ้เดี๋ยวพี่มาฉีดยาเดี๋ยวพี่ก็มาเจอใหม่
อืม
ก็คงไม่มีวาสนาเห็นหรอก
เอ้
โอ้ยเอาแล้ว
ย
คงไม่ได้เจอ
โอ้แต่เราตามมา30 ปีนะต้องเจอสิ
30 ปีเอาเห็น
เออ
อ่า
รู้สึกว่าจะเห็นทุกๆคนเลยดาราที่เขามาทำแล้วก็รีวิวกันโอ้
อื ม
อ๋อดูทุกคนเลย
ชื่นชอบ ชื่นชอบชื่นชอบมาก
เออ
บรรยากาศที่นี่เป็นยังไงฮะ
ดีๆมากค่ะ
ดี
ตอนรับชอบขนมด้วยข้างใน
ชอบขนมด้วยอร่อยไหมฮะขนม
อร่อยอร่อยค่ะ
อร่อยนะครับ
อ๋อ นอกจากขนมอร่อยผมถามหน่อยโจ๊กที่เนี่ย ที่สมคำล่ำลือไหม
อ้าว
อร่อยอ่ะ
อร่อย
แต่อ้าปากกินไม่ได้เพราะว่าไอ้
อร่อย
<laughs>
เนื้อเขาก้อนใหญ่ไป
อ๋อต้องตัด
อ๋อ ต้องหั่นหน่อยนะฮะต้องหั่นหน่อย
ต้องหั่นหน่อยต้องท
อ่า
โอ้โห
ำเล็กๆหน่อยเผื่อคนอื่นเขาจะ
อืม
กินไม่ได้
อ่า
นะฮะครับแล้วนี่เดี๋ยวพี่ไปไหนต่อฮะเนี่ย
จะพาหลานไปเดินเยาวราชค่ะ
อ๋อพาหลานไปเดินเยาวราช
อ๋อ โห
หลานเห็นบอกว่าอยากไปกินหูฉลาม
เอ
อ๋อ
อกินหูฉลามนะครับ
อือหือ
3 วัน ไม่กลัวอักเสบเหรอกินอาหารทะเล
นั่นน่ะสิไม่ให้หลานกินเราไม่กินเรากินอย่าง
อ่า
เออกินได้กินได้
อื่น กินอย่างอื่น
คุณหมอไม่ห้าม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ห้ามนะฮะ เออโอเคเดี๋ยวไปส่งพี่ได้ไหมผมไปส่งพี่
ไม่จะไปฉีดอันนี้ก่อน
อ๋อขึ้นไปฉีด
ไปสวยก่อน
ว่าไปสวยก่อนค่ะ
ไปสวยก่อน ได้ครับได้
อาจารย์หมอบอกว่าต้องทำอันนี้
อ่า
เขาจะให้พิเศษ
อ๋อ
อ๋อ
ถ้าเลยวันนี้ไม่ให้พิเศษ
อ่า
อ่า
อันนี้พรุ่งนี้พิเศษ
<laughs> ก็เลยต้องทำ
ต้องเลยต้องทำโดนยอ
เอออ๋อไม่ได้เลยโดนยอ
ได้โดนยอ
เออ นะฮะ
อาจารย์บอกได้ได้ได้
ชอบจริงๆพี่นี่คุยสนุกมาก
เหรอตามจริงเป็นคนสนุกนะ
ใช่อ๋อเพราะอะไรนะ
เออ
แต่ก่อนหน้าคือแบบเขาว่าหน้าดุแต่จริงๆแล้วเป็นคนใจดีคุยสนุก
ใช่ใจดีใช่เป็นคนใจดีญาติพี่น้องก็บอกว่าเป็นคนดี
ใช่ อ่า อ่า
เดี๋ยวนะพี่กลับหัวฮะพี่กลับหัว
นี่ <laughs> กลับหัวกลับหางมาแล้ว
ไอ้กระบัวเอา
หน้า
ลืม
อะไรนะ
เขาเอากระด้งลง
หน้า
อ๋อ
หน้ากระด้ง
หน้ากระด้งอุ๊ยเดี๋ยวแต่ผมสะดุดอย่างหนึ่งพี่ไม่ได้ทำคอใช่ไหม
หน้ากระด้ง เฮ้ย ค่ะ ไม่ค่ะ
ก็แต่คอพี่ไปด้วยเนาะ
เออเออดูดีขึ้น
เออเนี่ยเดี๋ยวถ้าดูอ่ะพี่ลองดูรูปก่อนทำพี่ก็ได้เนี่ย
ไม่
เอ
คอเนี่ยถ้าในรูปเนาะของพี่อ่ะ
อย่นย่นเนาะ
ย่น
เออมันย่น
แหม จะไปให้ย่นได้ไง60 กว่าปีอ่ะ
เออแต่เนี่ยดึงคอพี่เหมือนตึงไปด้วยนะ
เออ
ตึงไปด้วยเพราะว่า
อ๋อก็แบบชุดมันดึงขึ้นไปหน่อยเนาะ
ไม่รู้แหละอาจารย์เขาทำไงไม่รู้เอาไปซ่อนไว้ตรงไหนไม่รู้เราไม่รู้นะ
เออ
อืม
เราก็จับอยู่นะว่าเอ๊ะไปเอาไว้ตรงไหนทำไมคอมัน
แต่พี่
เออ
ตึง
<laughs> ก็ไม่มี
อ๋อเออไม่มีไม่รู้ไปซ่อนตรงไหนฝากธนาคารไว้ก่อน
ก็ไม่มีใช่ ใช่ธนาคาร
แต่ไม่รับกลับแล้วนะใช่ไหม
<laughs>
ไม่เอา
ไม่รับกลับแล้วนะ
ใครอยากได้ก็เอาไป
ใครอยากได้ก็เอาไป
<laughs>
อยากได้ก็เอาไป
โอ้ นะ
ไง
อ๋อ
โอ้โหเนี่ยขอดูอีกทีนะโอ้แผลพี่ดีมากเลยนะดูแ
สวยไหมคะ
3 วันเอง
ผลสวย แห้งดี3 วัน นะฮะโอ้
ทุกคนสนใจมานะคะไม่ได้บอกให้อาจารย์นะคะก็ดีจริงๆเขาดี
อืม
อ่า
จริงๆยอมรับว่าดีเพราะว่าแหม สวยจังอยากให้ทุกคนมาทำค่ะ
อ่า
อืม
อยากให้ทุกคนมาทำไม่ต้องกลัว
อืม
ไม่ต้องกลัวตื่นขึ้นมาโอ้ย ทุกคนก็ยัง
เรียกหากระจกแน่นอน ตื่นขึ้นมา
กระจกอยู่ไหนขอดูหน่อย
เออ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็คือดูกระจกตลอดเลย
<laughs> โอ้
ใช่ตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำมันคืนหนึ่ง10 เที่ยว
โอ้
โอ้
ต้องไปส่องกระจก
ไม่ใช่ฉี่อะไรเหมือนผู้สูงอายุนะตื่นมาหากระจก
หากระจก
มันส่องอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
<laughs>
ใช่เข้าไปห้องน้ำก็ส่องดู
อ๋อ
โอ้ยหน้าฉันเรียวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ส่อง โอ้วีเชฟ
หลานเหลนนี่ที่มาด้วยคือไม่ได้นอนแป๊บแป๊บเปิดไฟส่องกระจก
เออ
ไม่ ไฟห้องน้ำเปิดไว้ตลอดเลย
เออ
เปิดตลอดอ๋อจะได้ไม่ต้องแบบแสบตา
ใช่ ไม่ใช่เขาบอกกลัวคุณย่าหกล้ม
อ๋อ
อ๋ออ่ะแล้ว
เปล่าแต่จริงๆแล้วก็คือดีแล้วก็แบบเออจะไปมองกระจกง่าย
ใช่ใช่
อ่าโอ้โห
มองกระจกง่าย
แล้วพี่ลุกบ่อยอย่างงี้แดดดีไม่บอกนะโอ้ยยูทำไมลุกบ่อยจัง
ๆไม่เขาอยู่ต่างจังหวัด
ๆอ๋อ
อ๋
เราอยู่
ยังไม่เจอ
อ
กรุงเทพ
อ่านี่
อืม
อ่า
เดี๋ยวกลับไปสกลนครก็ อีกทีหนึ่ง
อือฮึ
อืม
เขาก็โทรหาทุกวันเขาบอกไหนขอดูหน้าหน่อยเขาบอก
อ๋อคือ FaceTime มาหากัน
FaceTime หากันเขาบอกดูหน้าหน่อย
โอ้โห เขาก็ขอดูทุกวันเหรอ
ใช่ก็คุยกันทุกวัน เช้าเย็นเขาบอกดูหน้าหน่อยเออหน้าไม่บวมเท่าไหร่เขาว่าอย่างนี้
อืม แปลว่าแบบอยากเจอแล้วแบบโอ้
อื
เหมือนได้แฟนใหม่
เมียก็ ได้ได้เมียเด็ก
เออ <laughs> ได้เมียเด็กนะ
<laughs>
ได้เมียเด็ก
โอ้โห
แต่ตามจริงอายุเท่ากัน
นะนะฮะก็
ไปแล้วนะ
ได้เดี๋ยวขอเดินไปส่งพี่นิดนึง
อ่าตรง
ส่งคุณหมอ
ส่งแค่เนี้ยตรงเนี้ยนิดนิดเดียวแล้วเดี๋ยวผมจะไปให้คนอื่นดูเหมือนเผื่อเขาดูมานานยังไม่รู้ว่าคลินิกอยู่ที่ไหนเดี๋ยวไปดู
ข้างหน้าเนี่ยแหละ
โอ้ยังไม่ลงไปตรง
ข้างหน้า
ไอ้
นู้น
ไม่เดี๋ยวส่งพี่ขึ้นไปไงเดี๋ยวผมเดินเลยไปเอง
อย่างนั้นเดี๋ยวผม
เออ คุยติดลมเห็นไหม
นะคุยติดลมเลยเนี่ยพี่บ้ายอนะโอ้พี่สวยจังเลย
ใช่ฉันบ้ายอฉันยอมรับฉันบ้ายอ <laughs> จูดี้หลานฉันนั่งรอเนี่ย
นะฮะอ๋อหลานนั่งรออยู่นะฮะ
เขาหิวข้าวแล้ว หลานหิวข้าว
นี่ก็บรรยากาศคลินิกนะครับเดี๋ยวส่งพี่เท่านี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวขอใบเลทด้วยนะฮะ
ค่ะ
นี่ฮะ รูปพี่เก็บไปไหมฮะที่เลย
ไม่เอาแต่ลูก
เอาไม่เอาคืนไปด้วย
เลยนะ
เอาไปฝากธนาคารก่อนนะพี่ นี่ก็รีวิวพี่เขาเสร็จไปแล้วนะครับนี่ก็มาให้ดูบรรยากาศคลินิกนะครับ ก็ตอนนี้ที่ ไทยก็ประมาณกี่โมงแล้วครับผม ดูแป๊บนึง ตอนนี้ก็ประมาณ 1 ทุ่มนะครับเนี่ยบรรยากาศช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็จะรถติดหน่อยนะครับ คลินิกก็สังเกตง่ายๆนะครับอยู่ตรงข้ามสถานีดับเพลิงคลองสานนะครับนี่ ก็เหมือนที่พี่หมูบอกนะครับ ดูใครที่ กำลังสงสัยว่าคลินิกอยู่ที่ไหนนี่เรามาให้ดูกันแล้วสังเกตง่ายๆนะครับโอ้จะมีป้ายของคุณแพนเค้กนะครับเป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะครับป้ายค่อนข้างใหญ่แล้วก็เป็นตึกกระจกนะครับ นี่จะอยู่ ตรงข้ามดับเพลิงคลองสานนะครับนี่เป็นตึกสีแดงๆ แล้วก็ตรงนู้นนะฮะจะอยู่เยื้องโรงพยาบาลตากสินนะครับที่เป็นป้ายเขียวๆนะครับถ้าคุณผู้ชมดูอยู่ แล้วก็มาทางไอคอนสยามนะครับ สำหรับคนที่มาทางเส้นBTS นะครับก็นั่งมาลงสถานีกรุงธนบุรีได้นะครับแล้วก็ต่อรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับเนี่ยก็จะมาลงตรง สถานีเจริญนครครับลงตรงไอคอนสยามพอดีนะครับก็เดินมา ทางฝั่งตรงข้ามไอคอนสยามนะครับฝั่ง ICS มาสักประมาณ300เมตรครับตรงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเจอคลินิกอยู่ ซ้ายมือนะครับผม นี่บรรยากาศตอนกลางคืนก็บางคนถามว่ามีที่จอดรถไหมนะครับมีที่จอดรถนะครับนี่ มีสองฝั่งนะครับมีด้านนี้แล้วก็ด้านข้างกำแพงตรงนู้นนะฮะ วันนี้ก็รีวิวหอมปากหอมคอนะครับก็เดี๋ยวใครที่เพิ่งเข้ามาก็ ไว้ มาดูย้อนหลังได้นะครับพี่หมูอายุ63ทำ facelock ไป2ช่วงนะครับ โอเควันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ